วัสดีเพื่อนเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ ถ้าคุณอยากเทรดตามเงินใหญ่ๆนะครับ อยากเทรดตามสถาบัน ผมมีindicator หนึ่งแนะนำนะครับ สิ่งนี้เรียกว่า Volume นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ไม่สำคัญนะครับว่าเพื่อนจะใช้ Volume Profile หรือ Volume ธรรมดานะครับ สิ่งนี้บ่งบอกถึงร่องรอยในตลาดทำให้เพื่อนๆมีความเข้าใจเกี่ยวกับราคามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมายกตัวอย่างเป็น Volume ธรรมดานะครับ มาอธิบายให้เพื่อนๆฟังว่าเงินใหญ่ๆเนี่ยมันเคลื่อนไหวยังไงนะครับโอเค เรามาเริ่มกันจากชาร์ตที่เราเห็นนะครับ เพื่อนๆสังเกตว่าตรงนี้เนี่ย volume เยอะบ่งบอกว่าอะไร บ่งบอกว่าปริมาณซื้อขายระหว่างราคาตรงนี้นะครับ ถึงราคาตรงนี้เนี่ยมีเยอะมากๆนะครับ ซึ่งถ้าเราเทียบกับ ราคาตรงนี้มาตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าโซนตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญมากกว่านะครับ ซึ่ง transaction หรือว่าการแลกเปลี่ยนเนี่ย volume เนี่ยมันเยอะกว่านะครับ สิ่งนี้บ่งบอกเพื่อนๆว่าอะไร บ่งบอกเพื่อนๆว่าเงินใหญ่ๆนะครับ หรือจุดสนใจตรงตลาดเนี่ยมันเริ่มมาจาก จุดที่ก่อน volume จะถือกำเนิดขึ้นมานะครับ ก็คือจุดโซนประมาณตรงนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสังเกตว่าราคาเนี่ยมีการมาชนตรงนี้นะครับ แล้วก็ volume สูงขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ และแท่งต่อไปก็เป็นแท่ง bullish เปิดที่เป็น volume สูงมากๆนะครับ บ่งบอกว่ามีความสนใจในตลาด จากตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยสูงมากๆนะครับ และตรงนี้ก็คือจุดเริ่มต้นนั่นเองนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ โซนที่เคยเป็นจุดสนใจจะกลับมาเป็นจุดสนใจอีกครั้งนั่นเองนะครับเพื่อนๆ สิ่งนี้คือร่องรอยในตลาดอย่างแท้จริงนะครับ และการที่เพื่อนๆอ่าน price action และ volume เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆได้เปรียบกับเทรดเดอร์คนอื่นในตลาดมากๆนะครับ ถ้าเรา plot volume profile ออกมาแบบนี้อ่ะขออนุญาตลบตรงนี้แป๊บนึงนะครับ ถ้าเรา plot volume profile ออกมาแบบนี้ ถามว่าอ้าวแล้วเราจะยังเทรด โซนตรงนี้ได้อยู่ไหมคำตอบคือได้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆดูที่ node ตรงนี้นะครับ หรือว่าเป็น high volume node เล็กๆ ตรงนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ถามว่าไหนยากกว่ากันนะครับ ผมมองว่าแล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะครับ แต่สำหรับผมผมจะมองเป็น price action นะครับ ใช้ logic บวกเข้าไปว่าราคาตรงนี้นะครับมาชนปุ๊บมีคนสนใจนะครับ เมื่อมีคนสนใจในอนาคตย่อมต้องมีคนกลุ่มเดิมนะครับ สนใจเพื่อที่จะ protect position เหล่านี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ไม่สำคัญนะครับว่าคุณจะใช้ volume profile หรือ volume ธรรมดานะ ถ้าเพื่อนใช้ volume profile นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเกี่ยวกับ volume profile นะครับ ก็คือเราจะสับสนนะครับ ระหว่างโซนประมาณตรงนี้นะครับ value area ก็คือเมื่อเราเทรดขึ้นนะครับ ผมอาจจะไม่กล้า target เหนือโซนตรงนี้นะครับ เพราะว่าเป็นโซน พี โอ ซี แล้วก็เป็นโซน value area low นะครับ ผมอาจจะเทรดตรงนี้ target ตรงนี้นะครับ สิ่งนี้ทำให้ผมไม่ชอบเทรด volume profile แค่นั้นเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะ มันแล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆนะครับอ่ะเรามาดูกันอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับว่าร่องรอยเงินใหญ่ๆเนี่ยมันมากับ volume จริงไหมนะครับราคาที่เพื่อนๆเห็นในวิดีโอนี้นะครับมาจาก
ครับ
Pepperstone นะครับโบรกเกอร์อันดับ top ๆของโลกนะครับถ้าเพื่อนอยากเทรดบน TradingView แบบผมนะครับแล้วก็มี volume ที่ชัดเจนแบบผมนะครับเพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ มาดู volume ตรงนี้ เป็น volume สูงมากๆนะครับ เราจะทำ logic เดิมเลยนะเพื่อนๆก็คือนะครับโซนตรงนี้ จุดตรงนี้นะครับถึงจุดตรงนี้เป็นจุดที่มีคนสนใจมากๆนะครับก็คือ volume สูงสุดๆเลย ที่โซนตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อกรอบตรงนี้นะครับ ปึ๊บมันจะเป็น range แบบนี้บ่งบอกว่าโซนตรงนี้เนี่ยคนสนใจสุดๆนะครับ คือ volume มันเยอะมากเมื่อโซนตรงนี้ถูกเบรกนะครับเพื่อนๆโซนตรงนี้นะครับจะบ่งบอกว่าตลาดเนี่ยเลือกทิศทางไปทางไหนนั่นเองนะครับเพื่อนๆในกรณีนี้มีการเบรกขึ้นนะครับแล้วก็มีการโฮอยู่ที่เหนือโซนของ volume ตรงนี้นะครับบ่งบอกว่าราคาเนี่ยพร้อมที่จะขึ้นต่อนะครับแล้วราคาก็เบรกไปนั่นเองนะครับกลับกันถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นนะครับมันจะเบรกลงนะครับบ่งบอกว่าผู้เล่นในตลาดเนี่ยคาดหวังให้ราคาลงนะครับและราคาก็จะโฮอยู่ประมาณจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เทรดลงนั่นเองนะครับเพื่อนๆมันจะเป็นกรณีเดียวกันกับตรงนี้นะครับ อ่ะเรามาดูกันอีกสักตัวอย่างนะครับ มองหาจุด volume อ่ะตรงนี้นะครับปึ๊บ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสนใจนะครับบ่งบอกว่า ระหว่างราคาตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับผู้เล่นในตลาดเนี่ยสนใจมากๆเลยนะครับ แล้วเราก็จะตีกรอบมันเข้าไปแบบนี้นะครับปึ๊บ เพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อราคาเบรกลงไปนะครับเราต้องการเห็นการโฮอยู่ระหว่างนี้นะครับเพื่อที่เราจะขึ้นต่อแต่กรณีนี้นะครับราคาเนี่ยกลับลงไปนะครับแล้วก็มีการโฮอยู่ต่ำกว่าโซนตรงนี้นะครับ ทำให้ผู้เล่นในตลาดส่วนใหญ่เนี่ยไม่มั่นใจนะครับและราคาก็ไม่ไปไหนณระหว่างนี้นะครับจนกระทั่งตลาดเปิด session เอเชียนะครับมีแท่งนี้ขึ้นมา แล้วราคาก็เบรกลงไปนะครับทีนึงทำให้เราเนี่ยมองหา bearish นะครับ bearish trade หรือว่ามองหาโซน reject ตรงนี้นะครับประมาณตรงนี้เราต้องการเห็นราคาโฮอยู่เหนือจุดนี้นะครับก่อนที่เราจะมี signal แต่เพื่อนๆเห็นว่ามันไม่มี signal นะครับมี bearish เข้ามาแท่งหนึ่งก็จริงนะครับแต่ไม่สามารถ break bullish แท่งนี้ได้ด้วยซ้ำทำให้ราคาเนี่ยไม่ไปไหนนะครับแล้วก็กลับเข้ามาเหมือนเดิมนะครับแล้วพยายามโฮอยู่เหนือจุดนี้นะครับมันจะ เป็นกรณีคล้ายกันกับตรงนี้นะครับปึ๊บขออนุญาตแป๊บนึงนะเพื่อน ปึ๊บตรงนี้นะครับกับตรงนี้มันจะทำงานเหมือนกันนะครับ ก็คือราคากลับเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ test จากจุดข้างนอกนะครับ แล้วก็ปิด gap ที่ range ตรงนี้นั่นเองนะครับ ในกรณีนี้นะครับเป็นสัญญาณให้เพื่อนๆเข้าซื้อนะครับ ตรงนี้ แต่เทรดนี้จะแพ้ไปนะครับ เพราะอะไรเรามาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อราคาเบรกไปนะครับ เราชนกับ volume อะไรสักอย่างตรงนี้นะครับ เมื่อเราชนปุ๊บตรงนี้นะครับ เราทำเป็นจุดของ seller แล้วจุดที่ seller พยายามที่จะเข้ามานะครับ ฝั่ง buyer ก็พยายามจะขึ้นไปเหมือนกันนะครับทำให้ราคาเนี่ยไม่สามารถเบรกได้นะครับ เพราะติดอะไรสักอย่างที่จุดตรงนี้นะครับ เมื่อราคาเบรกนะครับเบรกลงมาปุ๊บทีหนึ่งนะครับ ขึ้นมา test ทีหนึ่งเป็น volume สูงแท่งเล็กเป็น volume divergence นะครับ บ่งบอกว่าชนกับแรงขายจำนวนมากนะครับ แท่งเล็กๆ แต่ volume สูงนะครับ ชนกับแรงขายจำนวนมากทำให้สิ่งนี้เป็นสัญญาณนะครับ หรือถ้าเพื่อนมองเป็น pattern นะครับ สิ่งนี้เราจะเรียกว่า head and shoulder นะครับ หลายคนอาจจะตี head and shoulder แบบนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับผมนะครับ left shoulder จริงๆเนี่ยสำหรับผม left shoulder อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่ volume สูงนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น head นะครับปึ๊บ แล้ว right shoulder เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือจุด volume สูงนะครับ เราจะใช้ volume นะครับผสมกับ price pattern หรือว่า price action นะครับทำให้เราเนี่ยมีโอกาสการเทรดที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็เมื่อราคา break neckline นะครับ ตรงนี้ปุ๊บ เรามองหาจุดเข้าเทรดนะครับ แล้วก็ target ที่ประมาณโซน volume สูงนะครับ ประมาณตรงนี้ โซน volume สูงตรงนี้นะครับปึ๊บประมาณนี้นะครับ ถ้าถือต่อก็ตัดออกนิดนึงนะครับ เมื่อราคาเบรกตัดออกหน่อยนึงนะครับ แล้วก็เลื่อน stop loss อะไรก็ว่าไปนะครับ อยู่ที่เพื่อนๆฝึกฝนนะอ่ะเรามาดูกันอีกสักตัวอย่างนะครับว่าเราจะตามเงินรายใหญ่ยังไงนะครับปึ๊บกรณีนี้นะครับเหมือนกันเลย เพื่อนๆจะเห็นว่าโซนตรงนี้นะครับเป็นโซนที่ buyer สนใจ มันจะเหมือนกับตัวอย่างแรกนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังจำได้นะ ก็คือเมื่อราคามาถึงจุดนี้นะครับ ราคามีการเริ่มเทรดนะครับ เริ่มจากตรงนี้ไปจนถึงตรงนี้ด้วยเงินจำนวนมหาศาลนะครับ บ่งบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดสนใจของฝั่งผู้ซื้อนะครับ ซึ่งทำให้อนาคตเนี่ยจุดตรงนี้นะครับเป็นจุดที่สามารถเข้าซื้อได้อีกนั่นเองนะครับเพื่อนๆ เพราะเรามีการ protect position จากฝั่ง bullish ตรงนี้นั่นเองนะครับ จนกระทั่งเมื่อราคาเบรกนะครับโซนตรงนี้ก็จะกลายเป็นเปลี่ยนจากแนวรับกลายเป็นแนวต้านนะครับ ก็จะมี action ให้เพื่อนเล่นประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าถ้าเราไปผสมกับ setup ที่เพื่อนฝึกฝนมานะครับ สิ่งนี้จะเพิ่ม win rate ให้เพื่อนๆมหาศาลมากๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับเทรดกับ Pepperstone เราจะได้มี volume ที่ ดีแบบนี้ใช้นะครับ แล้วก็ตามรอยสถาบันจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆวิธีการที่เพื่อนจะเทรดตามรอยสถาบันนะครับ หรือว่าตามรอยของเงินใหญ่ๆนะครับ ของธนาคารอ่ะโอเคตัวอย่างนี้เราน่าจะทำกันไปแล้วนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะ เราก็อ่ะฝั่ง sell บ้างนะครับอ่ะเรามาดูกันที่ volume ตรงนี้นะครับปึ๊บราคาระหว่างตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้ เป็นจุดสำคัญนะครับ แล้วก็ระหว่างตรงนี้ขึ้นไปถึงตรงนี้นะครับ เป็นจุดสำคัญเหมือนกันทำให้เราสามารถตีกรอบแบบนี้ได้นะครับปึ๊บเมื่อจุดสำคัญนะครับถูกเบรกเราคาดหวังเห็น action buy นะครับ แต่เพื่อนเห็นไหมว่า action buy เนี่ยแท่ง bullish นะครับไม่สามารถที่จะปิดเหนือกว่าแท่ง bearish แท่งนี้ด้วยซ้ำนะครับทำให้โมเมนตัมเนี่ยมันไม่มานะครับ แล้วก็โซนตรงนี้นะครับโซนที่ bullish สนใจถูกเบรกนะครับบ่งบอกว่าข้างบนเนี่ยเป็น bull trap นะครับแบบนี้ปุ๊บเป็น flag ที่เบรกลงนะครับ แล้วเราก็มี action ตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ เป็น confirmation เราว่าโมเมนตัมของ bullish เนี่ยหายไปนะครับ เราก็รอราคาเบรกปุ๊บเทรดลงอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะมองว่าใช้เทรดจริงเทรดไม่ได้นะครับ ผม backtest ให้ดูหลายรอบแล้วนะครับ เพื่อนๆมันเทรดได้จริงๆนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองฝึกนะครับ แล้วก็ลองเอาไปผสมกับหลายๆอย่างที่เพื่อนๆใช้นะครับ แล้วก็ลองเทรดดูนะว่าเราเนี่ยจะเพิ่ม win rate จริงไหมนะครับ ถ้า win rate ไม่เพิ่มเพื่อนๆก็ตัดไปนะครับ ไม่ต้องใช้ แต่ผมอยากให้เพื่อนลองแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเพื่อนลองปุ๊บไม่ถูกใจไม่ต้องใช้นะครับ แต่ถ้าลอง win rate เพิ่มผมยินดีให้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็รอติดตามชมความรู้จากทางช่องผมได้เลยนะครับ กดติดตามไว้นะครับเพื่อนแล้วก็คอมเมนต์อยากให้ผมสอนอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนจบวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมไปสมัครบัญชีกับ Pepperstone นะครับเพื่อนๆสามารถรับ Trading View แบบพรีเมียมฟรีๆได้เลย ถ้าเพื่อนๆเข้าเกณฑ์คุณสมบัติที่ Pepperstone กำหนดไว้นะครับถ้าเพื่อนอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆสามารถคลิกที่ลิงก์ข้างล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ไปที่แพลตฟอร์มการซื้อขายนะครับแล้วก็คลิกที่ Trading View ตรงนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับเพื่อนๆแล้วเจอกันคลิปถัดไปนะครับ